เวลาที่คุณรู้สึกแย่ๆ ให้คุณอยู่ท่ามกลางคนที่คิดบวกค่ะ อยู่รอบๆผู้คนที่รู้สึกดีกว่าคุณ เพราะพลังงานของพวกเขาเนี่ยสูงกว่าคุณค่ะ และมันสามารถถ่ายทอดผ่านกันได้นะคะ มีบางคนที่เรามองว่าช่างเปี่ยมไปด้วยพลังงานดีๆ และดูเหมือนจะทำให้คนที่อยู่รอบตัวของเขาเนี่ยรู้สึกดีด้วยเสมอ แค่ได้ไปอยู่รอบๆคนคิดบวก ก็จะทำให้มุมมองเกี่ยวกับปัญหาของเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้ค่ะ เนื่องจากพวกเขามีอารมณ์ที่เป็นบวก จึงมีแนวโน้มที่จะมีวิสัยทัศน์เชิงบวก ต่อสิ่งที่เรากำลังเผชิญค่ะ โดยจะพยายามมองหาข้อดีของปัญหานั้นๆ และช่วยให้เราหันไปจดจ่อกับสิ่งอื่น ที่จะช่วยยกระดับพลังงานของเราได้นะคะ กฎแรงดึงดูดบอกว่าเราจะดึงดูดคนที่มีความถี่ ความสั่นสะเทือนในคลื่นความถี่เดียวกันค่ะ ดังนั้นถ้าเราสัมผัสอารมณ์เชิงบวกอยู่เรื่อยๆ จากการอยู่กับคนคิดบวก เราก็จะดึงดูดคนคิดบวกเข้ามาในชีวิตมากขึ้นค่ะ และส่งเสริมให้รอบตัวเราแต่มีแต่ความรู้สึกดีๆ และคนดีๆ ลองดูนะคะ